สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ playlist ประจำวันเสาร์นะครับ ก็คือ Weekend Promote โหลดเกมมือถือประจำสัปดาห์นะ มาในสัปดาห์นี้เราก็เล่นเกมสบายๆกันดีกว่านะครับ เกมนี้ก็คือ Draw Cat จากทีมผู้พัฒนาหรือว่ากลุ่ม Developer เนี่ยคือ USAYA บริษัทเป็นบริษัทเลยนะครับ Co Ltd เนี่ย ก็ตัวเกมเนี่ยก็ภาพน่ารักน่ารักสบายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ย เราก็มี Tap to Start นะ นี่ <laughs> คือเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องพยายามวาดรูปนะครับ เพื่อที่จะหาวิธีทำให้น้องแมวเนี่ยสามารถขึ้นไปกินข้าวได้เนี่ย มันมีชามข้าวอยู่นะ มันมีขั้นอย่างนี้ เราก็ลองวาดดูนะว่าอ่ะผมลองขีดเส้นฟืด โอ้ยแมวแมวยืดตัว เขียวเรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ แมวยูนิคอร์นเหรอ เฮ้ย มี skin ด้วยครับ โอ้โห มีปลด skin ให้ใช่ไหม อ้าว เอาแล้ว เพลินกันละครับงานนี้ ไป ให้น้องแมวเราเดินไป ดื้อดื้อโอ๊ยโอ๊ยเอ่อ ยืดคอครับ ยืดคอ <laughs> น้องแมวตัวยืด น้องแมวเป็นของเหลวนะครับ ทุกคนต่างรู้กันว่าแมวเนี่ยเป็นของเหลวแน่นอน อ้าว
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่โหลดแอป Shopee ตอนนี้
อืมอยู่ดีๆเจอโฆษณา Shopee เล่นงานเฉยเลย
ฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วไทยจะอยู่ที่ไหนก็ส่ง
คงไม่ติดลิขสิทธิ์โฆษณา Shopee ตัวเองนะ
รับสินค้าที่ถูกต้อง ส่งตรงถึงมือ รับเงินคืนเมื่อสินค้ามีปัญหาด้วย
เออปิด
Shopee
ปิดก่อน ปิดเสียงก่อน ไม่รู้ มันไม่น่าเกี่ยวนะครับกับ แต่ แต่ไม่น่าหรอกเนาะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรารอโฆษณานิดนึงนะ เกมฟรีก็จะมีค่าโฆษณาแบบนี้แหละ นิดๆหน่อยๆนะ เป็นพอเป็นพิธีนะครับ ไม่นิดหน่อยละ ยาว เสร็จแล้ว ไม่เอา ไม่ซื้อ บ้าแล้ว คนกำลังเล่นเกมอยู่นะครับ เออ มาพักผ่อนกันแบบสบายๆ บอกแล้ว ยัง ยัง ยังไม่ถึงเวลา Shopee ไปเลย อ่า ต่อไปนะครับ เราต้องวาดยืด ปื๊ด ยืดรอบที่สอง โอ้โห สบายๆ โอ้ ข้าวนี่มันเป็นของเราชัดๆ คือเดินผ่านหินเหรอ เดินผ่านก้อนหินเนี่ย มีการวาด เฮ้ย เขาจะเอาบอลใหม่พรมมาล่อแมวเราแน่เลย งั้นเราต้องตัวยืด โอ้โห <laughs> ขึ้นไปเป็นสายรุ้งเลย ง่ายจัด เฮ้ย เราจะปลดแมวยูนิคอร์นแล้ว อันนี้เราก็ต้อง อ่า ให้มันนี่ยืดตัว โอ้โห อย่างโหด ยืดได้ขนาดนี้ กินอร่อยเลย ทีละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว เราได้ skin แล้วอ่ะ เขามี skin ให้เราด้วยครับ แล้วเราก็เลือกได้นะ ว่าจะเอาเป็นแมวธรรมดาหรือเป็นแมวยูนิคอร์น ไหนๆก็อุตส่าห์ได้มาแล้ว จัด skin ซะหน่อย อันนี้ ข้ามไม่ได้ใช่ไหมงั้นเราต้องทำท่าสะพานโค้ง เอื้อโอ้โหไม่ถึงแมวสายลุงจริงด้วย ต้องสูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้หน่อยนึง ไป นี่ไง เออโอ้โห ตัวยืด แมวหรือเอเลี่ยนก่อน สมแล้วที่เป็นเกม Draw Cat โหดจริงๆ อะไรอ่ะ คุณนายเหรอ สกินคุณนายนะ แมวคุณนาย ปล่อยน้องแมวไป ยืด อืมลอยข้าม ยืดอีกทีนึง ไม่ได้ อืม เรียบร้อย เออ มันเป็นเกมที่เหมาะเอาไว้ให้น้องๆ หนูๆ ที่บ้านเล่นได้ดีพอสมควรเลย ไม่อยากเป็นยูนิคอร์นแล้วอ่ะ เราเป็นแมวธรรมดาดีกว่า ตัวยืดจะได้ดูไม่แปลก ไป ข้ามฟากฟรืดโอ้โห ยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนึกว่ามันวาดได้แค่ในกรอบ มันทะลุออกไปเลยครับ น้องแมวเราแบบ ออกไปสู่โลกกว้างแล้ว ข้ามก่อนหนึ่งที โอ้โห ดันได้ อ้าอ้าว ดันแล้วไงกลับมาอยู่ที่เดิมแหละหนูเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยืด ลอย เอ้ย ไป ไป ไม่ได้ครับ ไม่ผ่าน ปึ๊บ ปรื๊ด ฮีมันเตี้ยเกินไปครับ โอ้โห ซัดสแมวเราปลิวเลย เดี๋ยวหนูหนู ยังไง อ่า ตั้ง ตั้งลำใหม่ก่อน โดด ปึ๊ด ฟึบ ฟึบ ข้ามมาได้แล้วหนึ่งช็อต นี่ สตันแมวของเราทำงานได้ดีมากครับ ลอยข้ามอีกหนึ่งช็อต เรียบร้อย แมวขาวเรา ข้าวถ้วยที่สิบแล้ว กินอร่อยเหาะเลย เอ้ย ข้าวถ้วยที่เก้าครับ ไม่ใช่ถ้วยที่สิบ แปลว่าแมวเรากินจุมาก ลอยข้ามไปดิครับ โอ้โห ง่ายจัดอ่ะ คือเหมือนโกงเกมเลยนะ ปกติเขาน่าจะให้วาดแค่ในกรอบอ่ะ อันนี้คือแบบทะลุกรอบ เราได้กลายเป็นแมวคุณนายแล้ว พอได้ชามที่สิบปุ๊บกลายเป็นแมวคุณนาย ไปได้ไหมเนี่ย โดดหน่อยนึง ยืด อ่า อันนี้เหมือนแบบทัดนิดนึงนี่คือเหมือนโดด โดดแบบยืดตัวนะ เป็น เนโกเนียว โอ้โห อะไรนะแมวแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ใส่แว่นมีคาถาอยู่ที่หางด้วย สบายผมละ โหเกมมันเล่นง่ายดีนะครับ ผ่อนคลายดี อ้าว คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะอันเนี้ย ปล่อย ปล่อยมากินเฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องเล่นท่ายากเลย บางด่านนี้คือวัดกันด้วย ไอ คิว โดยเฉพาะเลยใช่ไหม ถ้าเราเห็นแล้วแบบว่าไม่ต้องไปยุ่งเราก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ นี่เห็นไหม ยืดนิดนิดหน่อย อ๋อ กิ้งกิ้งกิ้ง เอ้ย ไถหน้า แมวคุณนายของเราแข็งแกร่งมาก ข้าวชามที่สิบสามก็เป็นของเราไปแล้ว ดัน ดันไม่สำเร็จ งั้นเราลอยข้ามฟากไป โหดูดิ ยืด ยืดมาทีเดียวมาถึงเลยครับ โอ้ย เอื้อ ฮึบ เออ อ้าว ขึ้นเนินก็ไม่ได้ปะ อ่า ต้องยืดตัวให้นิดนึง แล้วปล่อยให้เขาเดินไปตามธรรมชาติ เออ มันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเลยครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย คือแบบว่าคนทำนี่ก็โหดแท้ล่ะ ยืด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยืดแบบนั้นไม่ใช่ละมั้ง นี่ นี่แมวหรือผีถามจริง นั่นผีคอยาวชัดๆ อันนี้เป็นแมวคอยาว ได้แล้ว skin ใหม่ของเรา แฮร์รี่พอตเตอร์ มีแบทแมวด้วย แบทแมวกับอะไรอ่ะ แมวหุ่นยนต์เหรอ แมวเครื่องจักร แต่เราไปแฮร์รี่พอตแมวก่อน ไต่ไป เออ ไต่ไป เฮ้ย ไหวไหม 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 ต้องช่วยไหมเนี่ย ต้อง ต้องช่วยละ เอ้ย เออ อย่างนี้ค่อยเหมาะหน่อยครับ เป็นแมวใช้เวทมนต์เราตัวยืดได้สบายๆอยู่แล้ว เอ่อ เลื่อนขึ้น ฟืด ลงไปเล่นในบ่อปะล่ะ แมวที่ไหนมันจะอดใจไม่เล่นบอลไหมพรมได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก อุ้ย โอ้โห ไม้ตีหัวแตกเลย โอ้ย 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 แฮร์รี่พอตแมวของเราแย่แล้ว โอ้ย โอ้ย อื้อหือ คนมันจะกินน่ะ ใครมันก็หยุดไม่ได้นะ ข้าวถ้วยที่สิบเจ็ดต้องเป็นของเรา อันนี้คือง่ายจะจัด ย้อยกลับไป ตีลังกากินเล่นท่ายากซะด้วย อื้อหือ ตีลังกาลงมาเคี้ยว ถ้วยที่สิบแปดก็ไม่ ไม่อยู่นะครับ ไปเรื่อยๆ ไต่ไป ไต่ขึ้นไปก่อนหนู นี่พยายามไม่ไปวุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้อ เอื้อ โอ้โห ทำไมอยู่ดีๆ frame rate ก็ตกครับ แย่แล้ว แมวผมแย่แล้ว อ้า frame rate กระจุย อุ้ย อยู่ดีๆ frame rate ร่วงเลยครับ ว้า มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับแมวของผม ลากอะไรไม่ได้เลย กดแล้ว กดแล้ว ไต่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตัวยืด อ้าว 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 เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย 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 อ้าว ลอย ลอยลง ลอยลง ชามที่สิบเก้ากินได้ไหมเนี่ย อุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับตอนนี้ แย่แล้วครับ สภาพแบบ หลอนจะจัด เอากินได้ไหมเนี่ย ภาพผมมันนิ่งไปเลยอ่ะ เฮ้ย มันอะไรครับเนี่ย success แย่แล้วเสียงมันต้องขาดหายแน่เลยครับ ภาพมันวาร์ปอ่ะ หรือว่าเครื่องผมมันอาจจะมีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นก็ได้ คือแค่เราจะเอาแบทแมวมาทีเดียวเนี่ย ถึงกับเครื่อง frame rate ร่วงเลยเหรอครับ แย่แล้ว โอ้โห เวลาวาร์ปแบบจัดๆเลยอ่ะ คือมันเกิดอะไรขึ้น กับแมวเหมียวของผมไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะรอเวลาสักนิดนึงนะ สักประมาณแบบ นาทีครึ่งสองนาทีดูว่ามันจะแบบรอดพ้นได้หรือเปล่า เหมือนตอนนี้มันแบบกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่กับเครื่องผมนะ ถ้าเสียงขาดหายหายเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันมีช่วงวาร์ปเนี่ยมันมีวินาทีวาร์ปอยู่เรื่อยๆเลย เฮ้ยหรือเกมมันสแปมไวรัสใส่เรา <laughs> ไม่น่าใช่นะ มีคนเล่นตั้งหลายคน บ้าแล้ว เออ มันนานเกินไปไหมอ่ะ มันเป็น มันเป็นอะไรครับ ผมงงมากเลย ทำไม frame rate มันร่วงแบบเอาจริงเอาจัง มันร่วงแบบจริงจังเลยครับ อ่ะปิดก่อนได้ไหม สงสัยเราต้องเปิดใหม่ What เกมมันต้องติดบั๊กแน่เลยครับ เออ งงเลย เกมติดบั๊กอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อยู่ดีๆ frame rate ผมก็ร่วงแบบไม่มีเหตุผลนะครับ อุตส่าห์รอตั้งพักหนึ่ง ได้แบทแมวเลย <laughs> นี่แหละ คือแมวที่เหมาะสมสำหรับการร่อนที่สุด ตัวเกมมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เล่นง่ายๆ พยายามทำยังไงก็ได้อะให้แมวของเราเนี่ยไปถึงชามข้าว ผมไป เกินชามที่ยี่สิบไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเดินถอยหลัง อ้อยอ้อยอ้อยแบทแมวไม่พริ้วเลย ต้องวาดให้มัน ด่านมันง่ายจังเลยอะ หรือว่าหลังๆด่านมันจะยากขึ้นหรือเปล่า อยากรู้นะว่าด่านเนี่ยมันจะยากขึ้นไหมอ่า เรายืดตัวให้มันหน่อยนึง ยืดตัวให้มันอีกนิดนึง ด่านมันใกล้ๆมากเลยเนี่ย คือแบบว่า ทำมาเอาใจคนรักแมวเลยใช่ไหม เดี๋ยวมี แคทโลโบด้วย ไต่ไปไต่เออไต่ไปไต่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  ถือซะว่าเมื่อกี้ที่มันแหลกนี่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเป็นความลับอันดำมืดของเกมนี้ ดูดิ บางด่านคือเราไม่ต้องเล่นเลยครับ ให้น้องแมวเราเนี่ยไปเองเลย แบทแมวเราจัดเองอะ โฆษณามาอีกแล้ว Drag to move ได้ แบบนี้ผมก็ยินดีที่จะเล่น เฮ้ย ถ้าเกม ถ้าเกมจริงมันเป็นภาพอย่างนี้ก็โอเคนะ น่าสนใจนะ ถ้าเกมจริงมันเป็นภาพแบบเนี้ย อารมณ์แบบคล้ายๆพวกเกม โอ้โหมันจัด เอ้ย นั่นไงว่าล่ะ เขาต้องเล่นเราแน่เลยครับ สูบเราเข้า ไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ ไม่เอา อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมหน้าจอผม โอ้โห เกมมันใจร้ายจัด ต้องเปิดใหม่อีกกี่รอบ ถามจริง วาร์ปไปก่อน หนึ่งที ลอยลงมาโป๊ะ ตัดเราเข้าโฆษณากำลังเล่นยานเพลินๆครับ อยู่ดีๆยัดเข้า Google Store เฉยเลย เอาแล้ว Cat Robo จะได้แล้ว มันไม่มีอะไรหรอก skin อ่ะ ผมว่ามันก็แค่ทำให้แมวเราดูหรูหราหน่อย แต่เกมนี้ไม่รู้ว่ามันมีแต่นั่นหรือเปล่านะ แบบ อ่า พวกแข่งขันสกอร์อะไรกันไม่น่ามีนะ มันเป็นน่าจะเป็นเกมแบบสบายๆ เราได้ Cat Robo มาแล้ว ไลท์สามตัวข้างล่างนี่มัน skin ธรรมดาเลยเนี่ย ไปไหนลองซิ Cat Robo ลุย ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ให้ Cat Robo เดินไปเอง นี่ระบบ เอ ไอ Auto ครับ แต่แต่แต่รูเนี้ยไม่ได้ละ รูนี้ต้องช่วย โอ้โห ยืดเป็นท่อซะด้วย ชามที่ ยี่สิบหก ก็กินมาแล้ว มันเป็นเกมที่ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เพลงเนี้ยมันก็เป็นเพลงจากซีรีส์อื่นนะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าคาดหวังมาเล่นเพื่อความผ่อนคลายเนี่ย หาเพลงเพราะๆสักเพลงหนึ่งนะฮะของตัวเองเนี่ยมาเปิดหรือไม่ก็แบบเปิดเพลงฟังไปเลย ระหว่างเล่นนะ มันไม่มีเสียงอะไรเลยจริงๆเนี่ย ผมเล่นผมเล่นมาเนี่ยเงียบกริบ ลอย ไม่ชนได้หมด โอ้โห ทีเดียวถึงบอกเลย ตัวยืดขนาดนี้ อ้าวอ้าวอ้าวอืม กินเข้าไปชามยี่ยี่สิบแปดอ้าว นี่ก็ปลดให้ ไอตัวพวกนั้นก็ปลดเหรอเนี่ย แคทโลโบไป ไต่เอง ไอ้ลูกเลื่อนอย่างเงี้ยเราไต่เองไม่ได้นะ โอ้โห ยืดทีเดียวอ่ะ คือเกือบถึงนะครับ แต่ไม่ถึง ไป ลอยไป สเต็ปง่ายๆ ไม่ขึ้นก็ลง ชนไปเลย อืม ชนปะล่ะ โอ้โห อ้าครึ่งตัว อ้าโอ้โห ตายอ้าว ชามที่สามสิบ เขา auto เขา auto respawn ขึ้นมาให้เราเลย ไอ้กลายเป็นน้องแมวธรรมดาไปแล้ว ไม่เอา เอาแบทแมวดีกว่า แบทแมวน่ารักดี ลุย อิช นี่อะไรก็หยุดแบทแมวเราไม่ได้ ไม้พยายามจะตีฟาดหัวเรา แต่แบทแมวเราได้เปรียบ สามารถเอาชนะแรงเสียดทานจากไม้ได้ ลอยข้ามเนินไปดิ โห หินเพียบเลยอ่ะ หินมันจะเยอะไปไหนครับเนี่ย ไป ปล่อย ปล่อยแบทแมวเราไต่ไปเอง เดี๋ยวก็ถึงข้าวอ่ะ ไอ้แมวนี่ก็กินจุจังเลย กินเมื่อไหร่จะพอครับ สามสามถ้วย นี่ถ้วยที่สามสามแล้วนะเนี่ย กินแบบโหดมาก กินดุจะจัด ไป นี่สบายสบายอ่ะ ชีวิตคนมันง่ายๆนะครับ ชีวิตมันเป็นอะไรที่ง่ายๆ หม่งเข้าไปหนึ่งที แล้วก็ให้น้องไต่ไปเอง ไป แบทแมว แค่เนินแค่นี้ไต่ไม่ได้เหรอหนูเอ้ย เออ ไปแบทแมว นี่เป็นการวัด ไอ คิว อย่างแท้จริงนะ ไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงเสมอไป มีท่อนไม้ข้างหน้าเราก็เอาหัวหม่งท่อนไม้ไปก็จบแล้ว อันนี้ก็ยืดตัวยาวๆหน่อย โอ้โหโคตรน่ากลัว ข้างในเสื้อเสื้อสีม่วงด้วย แบทแมวเราโหดร้ายจะจัด ได้แมวดำแล้วอ่ะ โอ้โห แมวดำตาขาวด้วย ฮะ ภาพในนี้ตาดำปะ ไม่ตาขาวอ่ะ กลายเป็นคนขี้ขลาดเลยครับ กลายเป็นแมวขี้ขลาดไปแล้วไม่เป็นไร ยืดนี้แมวดำเขาเรียกว่าแมวดำมีเก้าชีวิต แมวทุกตัวมันก็มีเก้าชีวิตหมดแล้ววะมีแมวขาวด้วยอ่ะ แมวขาวตาฟ้าครับ แมวแบบ จากต่างประเทศ แน่นอน ส่วนอันนี้ของเราตอนนี้เป็นแมวดำ นี่ไงเรา โอ๊ยโอ๊ย นี่อีกทีตัวมันยืด นี่มัน Rainbow Cat ชัดๆ ลอยไป มันต้องมีแล้วล่ะ skin อะ แมวสายรุ้งอะ ทำไมมันไม่มีอะ มันมีแค่เก้า skin เองครับ ยังไงเอ่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูกูกูโอ้โห ลงอย่างงดงาม ไม่ต้องทำอะไรเลย เจ็บไหมหน้าหัวฟาดซะ ลอยหนึ่งที่ อ้าว สวยแล้ว ยาย ลอย เข้าสนามไปเลย ธงมันก็เป็นแค่สถานที่สำหรับกินข้าวเท่านั้น สี่สิบถ้วยเข้าไปแล้ว กลายเป็นแมวต่างประเทศไปแล้วครับผม skin หมดแล้วนะจ๊ะ หลังจากนี้น่าจะเป็นการไฟล้วนๆ โอ้โห นี่มันพุ่งเข้าไปเพื่อกินเลย โอ้ย โดนไม้ตีตูดใหญ่เลย โอ้ย ง่ายๆแบบนี้ เนี่ยทีเดียวนะครับ ทีเดียวไม่ถึงหรอกอย่างนี้ เอื้อ หัวแตก ลอย รืด เออ เกมมันเล่นน่ารักดีนะ เกมเล่นง่ายๆดี ผ่อนคลายอ่ะ ผ่อนคลายจริง ไอเนี้ย ไอแบบเนี้ยแหละครับ ถึงจะเหมาะกับ playlist Feline ผ่อนคลายสบายอารมณ์ผม ไม่ใช่เกมก่อนหน้านี้ที่โผล่มา โอ้โห แต่ละเกมนี้ไม่น่าใช่เกมผ่อนคลายเลยครับ มีแต่เกมแบบผีหลอกหลอน ไม่งั้นก็เป็นเกมแบบสู้ อันนี้แหละเหมาะกับ Feline มาก สี่สิบสอง สี่สิบสี่ ชามที่ สี่สิบสี่ ก็ต้องเป็นของเรา เราเปลี่ยนตัวกินแล้วไง เอาแฮร์รี่พอตแมวมาดีกว่า แมว แฮร์รี่พอตแมว ลอยใช้เวทมนต์พุ่งเข้าสนามไปเลย กินข้าวสิหนู ไม่กินด้วยอ่ะ เล่นตัวครับ แฮร์รี่พอตแมวไม่หิว ไปปล่อยเขาไต่ไป ผมว่าไม่ได้แน่เลย มง หนึ่งที ไม่รอดแน่นอนครับ แบบนี้เราต้องใช้วิชา ตัวยืดย้วยเป็นงู นี่แมวหรืองูเลื้อยขนาดนี้ ชามที่สี่สิบหกก็เสร็จเรา อ่า นี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยให้แฮร์รี่พอตแมวของเราดันไป ง่ายจัด เอ้ย สี่สิบแปดแล้วอ่ะ กินไปแล้ว สี่สิบเจ็ดถ้วย โอ้โห สบายสบาย อันนี้หน้าสั่นไม่สบายละ ยืดนิดนึง อ่า เรียบร้อย สี่สิบแปด ชามที่สี่สิบแปดไปแล้ว ชามที่ดันหินไป ลงไป ฟืด เอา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  โอ้ดันหินทิ้งไปได้เลยเหรอ โอ้แปลว่าง่ายนะครับ ชามที่ห้าสิบ มงก่อนหนึ่งที โดดขึ้นตามหนึ่งครั้ง ยืดนิดนึง อ่า เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆนะเนี่ย ด่านที่ห้าสิบ ไปแล้ว โอ้ มันวนเวียนแน่เลยครับ งั้นเราเอาเป็นโรโบแคทของเราก็แล้วกัน โอ๊ย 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 โรโบแคทยังเจ็บ นี่ ยืดได้หน่อยหนึ่ง กินละ มีหลายอย่างมากนะ หลายตัวมากเลยดูดิ ให้เลือกอ่ะ คือแบบ ตัวแรกคือ Cat ธรรมดานะ Cat Origin ตัวที่สองเนี่ยคือ Unicat ตัวที่สามเนี่ยก็น่าจะเป็นไฮโซแคท หรือว่าแบบ Waifu Cat เป็นคุณนาย ตัวที่สี่เนี่ย แฮร์รี่พอตแคท ตัวที่ห้าคือ อ่า แคทแมนหรือว่า แบทแมว ตัวที่หกเนี่ยก็คือโรโบแคท แล้วก็พวกตัวที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็เป็นแมวทั่วๆไปแหละที่มีหลากหลาย มีหลากหลายเวอร์ชันให้เราเลือกนะ จากแบบแมวสามสี แมวเทาขาว แมวดำ แมวขาวล้วนอะไรอย่างนี้ เราใช้โรโบแคทนี่แหละ ตัวยืดได้ ไม่ผิดหลัก ไม่ผิดหลักฟิสิกส์นะครับ เอ้ย ยายาจะ มันต้องใช้วิธีเอาตัวรอดนิดนึง เอาล่ะ ชามที่ห้าสิบสาม ผมว่าผมกินสัก หกสิบชามก็พอละ แค่นี้ก็น่าจะแบบลงกินเนสบุ๊กได้แล้วนะ แมวกินข้าวทีเดียวหกสิบชาม กินไม่ยั้ง เออ ดู มาดูกันว่า ชามที่หกสิบเนี่ยจะเป็นยังไง ดูดิ บาง เนี่ยบางด่านมัน ปล่อยมันไต่ไปเลยครับ ตีตูดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ อืม อ่ะ นิดนึง นิดนึง ช่วยนิดนึง เรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือน้องแมวนิดนึง เฮ้ย แต่โรโบแคทมันไม่น่าจะกินข้าวได้เนาะ เออ เอา แมวดำดีกว่า แมวดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เย้ ลอย ลอยเข้าไปเลย แมวผีหรือเปล่า ชามที่ห้าสิบห้าก็ยังเป็นคงยังเป็นของเราอยู่เหรอ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ยืดอีกหน่อย อืม ถ้ามือไวพอก็ง่ายนะ ไป เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวกลืน เคี้ยวกลืน นี่มันมีให้เลือกตัวไง อันนี้หม่งได้มั้ง นี่เนี่ย ยืดอีกนิดนึง อ้าว หน้าจุ่ม คือชีวิตน้องแมวเนี่ยจะได้กินข้าวหรือไม่ได้กินเนี่ยขึ้นอยู่ที่เราล้วนๆเลยนะ ชามที่ห้าสิบแปดแล้ว ร้อย นี่ กระโดดใส่ธง ลอยขึ้นปื๊ด หนึ่งทีกลิ้งเสร็จปุ๊บหมุนตัว เอวหักกันไปข้างหนึ่งเอาละครับผมชามสุดท้ายแล้ว ชามสุดท้ายจะเป็นยังไง แฮร์รี่พอต Cat ดีกว่า ตัวสุดท้ายไต่ได้ไหมสู้สู้ไต่หินเองอ่า ก้นกระดกไปแล้วหนึ่งศพ เออมันรีจากด่านเก่าแน่เลยผมว่า เขาแบบว่าให้เราเล่นไปวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะเล่นต่อไปหรือเปล่าหรือมันก็แค่แบบว่าเล่นสนุกสนุกเพลินๆมันเป็นเกมเหมือนกับแบบว่าฆ่าเวลามากกว่านะเกมสไตล์แบบ casual นะพวกเนี้ยคือเกมที่เราเล่นโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอ่ะ ก็แค่เล่นไปเรื่อยๆก็พอ เอาล่ะก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถจากกันไปในวันนี้ได้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่น้องของเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะฮะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะจะได้ติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับ ยกเว้นวันไหนที่มีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้เนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆนะเอาอีกแล้วครับ frame rate ร่วงอีกแล้วอ่ะมันต้องมีปัญหาที่เกมอะไรแน่เลย ใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมนะครับอย่าลืมทำ Daily Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะครับวันนี้ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปนะครับใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยส่วนตัวผมต้องขอไปพักผ่อนก่อนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับเจอเกมบั๊กสักอย่างอ่ะ ดูเป็น casual ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเหมือนจะมีบั๊กแอบซ่อนอยู่ตลอดเวลานะใครจะเล่นก็ต้องทำใจนิดนึงนะอาจจะเจอปัญหาแบบเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้หรือถ้าคนที่เล่นในมือถือเนี่ยอาจจะไม่โดนก็ได้นะนี่ผมเล่นผ่านอีมูไง โอเคงั้นผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณอีกครั้งครับ